พี่น้องครับ ตำทะเลครับพี่น้องครับ ตำทะเลตำปู ตำรวมมิตร ตำซั่วโอ้หลายๆอย่างพี่น้องครับเบิ่งครับโอ้ยตาย เครื่องครับ ของหลายครับพี่น้องครับแต่แซ่บคักให้80 บาทครับพี่น้องครับถุงบักใหญ่เลยครับ ครับเครื่องเพิ่นพี่น้อง นี่ครับ แซ่บคักให้พี่น้องครับเบิ่งนะครับใส่บักข้าวโพดหน่วยหนึ่งเลย สองหน่วยเลยพี่น้อง โอ้พี่น้องครับแต่แซ่บคักให้ แซ่บหลายครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับ ร้านตำครับ80 บาทพี่น้องครับราคาครับย่อมเยาพี่น้องได้หลายครับ ได้บักหลายเลยครับแต่แซ่บแต่แซ่บครับ เพิ่นก็เตรียมตำไปอีกแล้วครับ เพิ่นตำมานานเลยครับตำพริกครับ เครื่องครับ ใส่ มาเด้อพี่น้องครับมาซื้อนำเพิ่นครับแต่แซ่บคักให้ครับได้บักหลายเลยครับ ตำทั่วไปเลยครับพี่น้องครับตำหลายอย่างครับแล้วแต่เราสิสั่งครับ ครับเบิ่งนะครับ ครับ อืม โอ้พี่น้องครับน้ำลายไหลเลยครับ ข้าวปุ้นนะครับเป็นเส้นเส้นเลยครับ มาเด้อพี่น้องครับที่นี้พี่น้องที่ชอบกดแชร์กดติดตามถูกใจเลยนะครับเด้อพี่น้องครับตำซั่วตำปูทะเลตำม้าตำปูม้า ตำกุ้งสดครับพี่น้องครับพี่เบิร์ดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับตำกุ้งสดเลยพี่น้องครับ นี่ครับ อ่อนซ่อนนัวครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นรายการครับ แซ่บๆครับพี่น้องครับนี่ครับที่นี่บางพรสวัสดีครับ นี่ครับร้านเพิ่นครับ